สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ของอาจารย์อนันต์ที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้พามาชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้ถือว่าสวยจัดเนื้อจัดนะครับ ธรรมชาติจัดทุกอย่างเลยเห็นไหมครับ โอ้ให้ดูภาพรวมก่อนนะครับ ดูสิครับ ดูขอบข้างดูเนื้อก็ซูมหน่อยนะกันโอ้โหนี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ดูความสวยความจัด โอ้โห ขอบข้างแบบนี้ละลายหัวใจนะพี่น้องครับ นี่ครับ ขอบข้างแบบนี้ก็โอ้โห คือชัดซะยิ่งกว่าชัดนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ชัดซะยิ่งกว่าชัด แค่ดูขอบข้างก็หัวใจละลายแล้ว นี่ครับ นี่ครับ มวลสาร ลักษณะมวลสารต่างๆ ดูด้านหลังก็โอ้โห องค์นี้มวลสารจัดจริงนะครับ ดูสิครับพี่น้องครับ ซูมดูใกล้ๆแล้วก็จะเห็นนี่ครับ ลักษณะของเนื้อหามวลสารจัดมากเห็นไหม มุมนี้มุมเดียวก็ละลายหัวใจแล้วครับ นี่ครับ มวลสารจัดจ้านมาก แกร่งนะครับ แต่มีความหนึบความนุ่ม เห็นไหม นี่ครับ แกร่งแต่มีความหนึบความนุ่ม นี่เป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆังโดยแท้เลย องค์นี้นี่สุดจะบรรยายเลยนะฮะ แล้วพิมพ์ทรงก็สวยงามมาก เห็นไหมครับ เส้นซุ้มหวายผ่าซีกสวยงามฟื้นขึ้นมาเลยครับ ซุ้มม้วนช้อนเข้าไป เอกลักษณ์นะครับ พื้นยิ่งแบบโอ้โห ลักษณะของการหลุดล่อนของมวลสาร ลักษณะของเม็ดผงพุทธคุณเนี่ยมันชัดที่ยิ่งกว่าชัดนะองค์นี้นะ เนื้อหามวลสารนี่ครับนี่นะครับ จัดจัดจ้านมาก รักเก่ายังติดอยู่นะครับ ร่องรอยรักเก่า เนื้อสวยมากองค์นี้ นี่ครับ อลังการจริงๆเนาะพี่น้องครับ ให้เห็นได้ชัดๆอ่ะพี่น้อง นี่ ความสวย ความงดงาม ความอลังการ เป็นไงฮะ เห็นได้แบบแต่ละจุดนะ พี่น้องที่เคารพ แต่ละจุดนี่ครับ นี่แต่ละจุดเหมือนส่องพระด้วยกันละครับอ่ะวันนี้มีความสุขนะฮะ ใครสนใจก็จัดได้นะครับ จัดได้องค์นี้นะครับ จัดได้เลยนะครับ